นี่นะครับ จัดโปรไปเมื่อวานนะครับ วันที่9เดือน9พี่ชาย มาบินมาจากอุดรเลย มาผมบอกแล้วว่าคันแดงอยู่ไม่นานแน่นอน พี่ชายมาซื้อจากอุดรเลยครับ บินมาเลย บินมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ วันนี้รับรถนะครับ เราเปลี่ยนไฟให้เขาใหม่นะครับ บินมาจากอุดรเลยครับ
แล้วนี่อะไรขาไฟเหรอ
คันแดงอยู่ไม่นาน นี่ก็เดี๋ยวรอใส่เบาะนะครับ พี่ ใส่เบาะ3แถวนะครับ เจอสีแดงถูกใจเลยครับ เอาไปทำงานนะครับ แล้วก็ใช้ในครอบครัวด้วย ซื้อจริงก็ลดให้จริงนะครับ บอกแล้วจัดโปรลด 19,999 บาท ก็ลดไปให้เลยนะครับ ลดไปให้เต็มที่ให้พี่ชายเลยนะครับ ก็3แถวเต็มแล้วครับ หล่อเลย เอาไปขับที่อุดรหล่อๆเลยครับ สีแดง ซื้อจริงจบจริงครับ บินมาจริงด้วย ขอบคุณพี่ชายมากนะครับ เดี๋ยว รอรับรถนะครับ ไปแล้วครับ เจ้าแดงไปอยู่อุดรแล้วนะครับ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ เอารถไปใช้ก็เฮงๆรวยๆด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ชายจากอุดรมากนะครับ